โปรโมชั่น Full Metal เรือนนี้เอาใจคนชอบความหรูนะครับ รุ่นนี้เป็นสี rose gold ทั้งเรือน ทั้งกรอบและสาย ตัวนี้เป็น full metal เต็มระบบ เพราะเป็นระบบ touch solar แล้วนะครับ โครงสร้างเป็น full metal แล้ว ไม่ใช่เอา G-SHOCK ธรรมดามาเปลี่ยนกรอบสายนะครับ ตัวนี้เป็นระบบ touch solar ครับ ใช้พลังงานแสงนะครับ เป็นระบบถ่านชาร์จ แถมรุ่นนี้เนี่ยเรา warranty แบตให้อีก 5 ปีนะครับ มีปัญหาเคลมห้างได้หมดทุกห้างนะครับ เพราะรุ่นนี้เป็นประกัน CMG ตัวนี้เป็นโครงสร้าง full metal นะครับ รุ่นนี้มาพร้อมกับระบบ Monteban 6 ใครอยากได้ความเรียบหรูบอกเลยครับ เรือนนี้โดนมาก รุ่นนี้ปกติตามห้างขายเกือบ 30,000 นะครับ โปรโมชั่นพิเศษ End Year Sale เราจัดให้พิเศษเหลือ 14,888 บาท พร้อม warranty แบตอีก 5 ปี แถมของแถมนะครับ โปรโมชั่นพิเศษส่งฟรี มีของแถมมากมาย ใครอยากได้ผมบอกเลยนะครับ เรือนนี้ต้องรีบ จุดสังเกต full metal ง่ายๆ คือฝาหลังนะครับ เป็นระบบฝาหลังเกลียวแล้วนะครับ ไม่ใช่ฝาหลังเป็นไขน็อต เพราะฉะนั้นเนี่ยจุดดูง่ายๆของ full metal นะครับ ดูที่ฝาหลังได้เลยนะครับ อยากได้ full metal ของแท้ต้อง GZ Group เท่านั้น